สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะ กระทรวงศึกษาธิการคืนครูให้กับนักเรียนทั่วประเทศ โดยการลดภาระครู ชงงบจ้างภารโรงให้กับทุกโรงเรียนที่ขาด ดีเดย์ 1 พฤษภาคมนี้ นายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวถึงกรณีกระทรวงศึกษาธิการเสนอของงบประมาณสนับสนุนให้จัดสรรนักการภารโรงให้กับสถานศึกษาทั่วประเทศ โดยกล่าวว่าจากการลงพื้นที่และได้รับฟังสภาพปัญหาอุปสรรคต่างๆนั้นทำให้ทราบถึงปัญหาของโรงเรียนว่าการที่โรงเรียนไม่มีนักการภารโรงส่งผลทำให้ครูนั้นมีภาระเพิ่มมากขึ้น นอกจากจะทำหน้าที่ในการสอนนักเรียนแล้วยังต้องทำงานที่ไม่ใช่การสอน เช่นต้องทำหน้าที่ในการซ่อมบำรุง ทำความสะอาดอาคารสถานที่ ดูแลความปลอดภัยในโรงเรียน และอีกหลายๆหน้าที่ ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการเห็นในปัญหาดังกล่าว จึงอยากให้ครูได้มีเวลาในการเตรียมการสอน รวมทั้งดูแลเด็กนักเรียน และพัฒนาตนเองมากขึ้น อย่างไรก็ตามกระทรวงศึกษาธิการจึงได้มีการตั้งเรื่องของงบประมาณปี 2567 ในการจ้างนักการภารโรงให้กับทุกโรงเรียนที่ขาดโดยจากการรวบรวมข้อมูลพบว่ามีความต้องการนักการภารโรงจำนวน 14,210 อัตรา เป็นเงิน 639,450,000 บาท อัตราละ 9,000 บาทต่อเดือน สามารถเริ่มจ้างได้ในวันที่ 1 พฤษภาคม 2567 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2567 นอกจากนี้ในงบประมาณปี 2568 ยังจะมีการดำเนินการจ้างอีกจำนวน 25,370 อัตรา เป็นเงินจำนวน 2,739,960,000 บาท ซึ่งจะสามารถดำเนินการจ้างได้ในวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ถึง 30 กันยายน 2568 จากนั้นก็จะดำเนินการเตรียมการเพื่อของงบประมาณในปีต่อๆไปอีกด้วยค่ะ